สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหัวหน้าจร๊ยเจ้ผึ้งCATซิ่งค่ะ อยู่กับ สองคันนี้นะคะแพ็คคู่ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการเก็บงานสระนะคะสระนี้คือสายโทหนึ่งใต้ สระแรกค่ะสระแรกนี่ ดึง slope แล้วค่ะทุกคนคะเก็บงานแล้วค่ะ เตรียมพร้อมที่เราจะ กลับบ้านกันแล้ว ได้เวลาปลูกท้องถอนตัวค่ะพี่น้องคะอ้าว ดึงเข้าไป ดึงให้มันงามๆเด้อพี่น้องค่ะเนี่ยเห็นบ่มาเดี๋ยวสีสูงใหม่เบิ่งเด้อฝีไม้ลายมือการทำงานของหัวหน้าจร๊ยกับน้องไก่อบเด้อค่ะ บ่ได้มาอัปเดตตอนเขาเฮ็ดงานเลยค่ะแต่ยุ่งค่ะแต่ยากค่ะต้องขอประทานโทษประทานอภัยนำ แต่วันนี้ วันเก็บงานของเขาก็ได้มาอยู่เนาะได้มาเห็นหน่อยนึงก็เอาเพิ่นน่ะทางพุ่นเรียบร้อยค่ะเรียบร้อยแล้วนี่มาหอดมุมพี่ก็เรียบร้อยนี่มุมแดงมุมน้ำเงินมุมฟ้ามุมเหลืองเสร็จสับเรียบร้อยค่ะเหลือตรงนี้อีกนิดหน่อยเก็บงานค่ะทุกคนค่ะเจ้าไขลานฟันปีศาจเป็นผู้ บรรเลงเองเลยนะจ๊ะวันนี้เพราะว่าการดึง slope นี่ต้อง ท่านี้ก็ให้หัวหน้าเป็นคนดึงไป แบ่งหน้าที่กันส่วนน้องไก่อบตรงนี้ค่ะนี่ เก็บขอบเก็บข้าง ร่วมด้วยช่วยกันค่ะแบ่งหน้าที่กันคนละนิดคนละหน่อยร่วมด้วยช่วยกันมันจะได้รีบเสร็จเนาะเสร็จตรงนี้แล้วจะไปที่ไหนอันนี้ยังหาคำตอบยังไม่ได้นะคะ confirm ยังไม่ได้คอยติดตามไว้นะคะท่านใดที่เข้ามาแล้วท่านใดที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะจ๊ะแล้วท่านจะไม่พลาดการทำงานของเจ้าไขลานและก็น้องส้มเช้งค่ะทุกคนค่ะ ประมาณว่า จะให้เสร็จก่อน 5 โมงเย็นนี้แน่นอนค่ะเพราะว่าฝั่งนี้ดึงเสร็จแล้วนะคะนี่มุมตรงนี้ไปแล้ว ทีนี้ก็จะเหลือตรงนู้นละค่ะ ตรงนู้นแหละอีกนิดหน่อยเก็บมุมค่ะอยู่ระหว่างช่วงของการเก็บมุมวันนี้มีพี่ชายบ้านนามาให้กำลังใจหัวหน้าจร๊ยและก็น้องไก่อบด้วยนะคะทุกคนค่ะ พี่ชายแวะมาเยี่ยมเยือนน้องๆมาส่งกำลังใจให้น้องๆมาถ่าย YouTube ด้วยท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดเข้าไปชมในช่องพี่ชายบ้านนาโอ้ชายบ้านนาเฉยๆค่ะไม่มีพี่ชายบ้านนานะคะ ไปติดตามให้พี่ชายด้วยนะคะทุกคนคะ ไปแล้วไปแล้วฟันปีศาจ ตอนนี้ฟันไม่หลอแล้วนะคะฟันครบแล้วค่ะเป็นฟันปีศาจเต็มระบบแล้วจ้าทุกคนจ้า นู่นฝนฟ้าอากาศวันนี้มาเราชมฝนฟ้าสักหน่อยเนาะนี่ มืดมาแล้วค่ะ เริ่มมาแล้ว เสร็จงานนี้คงจะฝนตก น้ำท่วมสระแน่นอนหรือเปล่า น่าจะนะ นี่ ก็ถามว่าสวยดูได้ไหมก็โอเคนะ ถูกตากรรมการไหมกรรมการใน YouTube ของเจ๊พึ่งเป็นยังไงคะ ถูกใจไหมสำหรับหน้างานนี้ ถ้าถูกใจก็ขอกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจในงานถัดๆไปด้วย เหลืองานสระอีกหนึ่งงานนะคะ อีกหนึ่งงานอยู่ที่หลังวัดตลาดนิคมอำเภอบ้านกรวดเรานี่แหละค่ะ เราบ่ได้ไปหากินไกลอยุไสดอกค่ะพี่น้องคะก็หากินอยู่ไกลๆนี่แหละจ้า ก็ว่า พอย้ายไปย้ายกลับบ่ต้องนอนเฝ้าบ่ค่ะบ่ต้องนอนเฝ้าบ่ก็ บ่ได้ไกลค่ะบ่ได้ไกลจากเฮือนปานใด หัวหน้าเกือบแล้วค่ะ เก็บมุมแล้วค่ะ เก็บมุมแล้ว มุมเล็กมุมน้อย ใกล้แล้วค่ะ โอ้โห สระลูกนี้ อลังชังอยู่ อลังชังอยู่ มุมแล้วค่ะ มุมแล้วค่ะ วิธีเก็บมุมนะคะ ไม่ได้มา เก็บงานโอ้ยไม่ได้มาถ่ายตอนหัวหน้าเก็บงานแบบ ตั้งแต่แรกนะคะ แต่เฮียสาเข้ามาบ่อยค่ะ เข้าไปรับชมในช่องของเฮียสาได้นะคะ ทุกคนคะ เผื่อมีตรงไหนที่อาจจะยังไม่ได้ดูก็เข้าไปดูแล้วก็ประกอบ ดูประกอบกันไปละกันเนาะ เพราะว่าอาพึ่งก็ยุ่งค่ะ ก่อนหน้านี้อยู่ที่บ้านค่ะ ไม่ได้ไปไหนนะคะ เพราะว่าพอ ไม่มีงานของพึ่งอาพึ่งก็ไม่ได้มา แล้วพึ่งก็อยู่บ้านทำความสะอาดบ้าน ทำหน้าที่แม่บ้านไป โอเคเนาะก็เลยไม่ได้มาถ่ายให้ทุกคนได้ชมเลย แต่อย่างน้อยก็เอาวันนี้วันสุดท้ายของการทำงานตรงนี้แล้วนะคะทีนี้ก็เหลือส่งงานค่ะ เตรียมพร้อมส่งงานแล้วค่ะ นี่เราก็นับเวลาถอยหลังแล้วนะคะ เราจะได้ส่งงานกันแล้ว เดี๋ยวก็ ถ้าฝนไม่ตก ก็น่าจะไปลุยกันที่สระสองหรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวคอยดูก่อนนะคะ คอยดูก่อนว่าสระสองของเราจะได้ไปลุยต่อไหม แต่งานช่วงนี้ก็มีมาเรื่อยๆนะคะ เป็นงานชั่วโมงบ้างงานบางทองงานอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คอยดูว่าผลสรุปจะออกมาว่าให้เป็นงานอะไร อ่ะเริ่มแล้วค่ะ ดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว เริ่มแล้วเริ่มแล้วดึงมาแล้ว โอ้โห ประมาณนี้ <laughs> มีเซลค่ะ มีเซลพี่ชายเซล <laughs> จะซื้อเอาเหรอคะว่าก็ ก็ <laughs> พี่ชายแซวนะคะพี่ชายแซว ให้ไวค่ะหัวหน้าคะให้ไวนะคะทำงานแข่งกับฝนค่ะ อีก1 ชั่วโมงเสร็จแต่ก็อีก1 ชั่วโมงฝนตกเหมือนกันเอาให้ไวฟ้าอย่าเพิ่งร้องฝนอย่าเพิ่งตกนะคะขอเก็บงานก่อนให้หัวหน้าได้เก็บงานตรงนี้ก่อนนะคะใกล้แล้วใกล้แล้วค่ะนับเวลาถอยหลังแล้วค่ะ 17 นาฬิกาเราก็ย้าย เครื่องจักรเรากลับบ้านกลับบริษัทกันจ้า คอยดูว่าส่งงานเสร็จแล้วจะต้อง ยังไงอาจจะผ่านเลยหรือว่าแก้ไขอันนี้เดี๋ยวเราค่อยไปลุ้นกันเนาะแต่ก็ขอว่าอย่าได้ต้องแก้ไขอะไรเลย <laughs> ขอให้ ผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดีเนาะทุกคนค่ะเห็นด้วยไหมเห็นด้วยกับเจ๊พึ่งไหมถ้าเจ๊พึ่งก็อยากให้ผ่านไปได้ด้วยดี จะได้เสร็จไปเป็นงานเป็นงานเนาะสำหรับงานสระลูกนี้ ถ้าทำจริงๆก็ไม่ได้หลายวันนะแต่หัวหน้ามัวแต่ ไป ทำงานอื่นอีก ทำตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อยตรงนั้นหน่อยตรงนี้นิดก็วนๆกันอยู่อย่างนี้แหละค่ะทุกคนค่ะ เขาเริ่มแล้วเก็บมุมแล้วค่ะเก็บมุมแล้ว นี่ เก็บแล้วเก็บแล้ว เอ้ย สไตล์นี้ สระลูกนี้คือไม่ได้รีดนะคะไม่ได้รีดก็คือดึงแบบนี้เอาเลยค่ะ เพราะว่าถ้าที่ผ่านมาทุกคนจะได้เห็นเนาะเวลานี้หัวหน้าจะรีดเรียบขึ้นมาแต่อันนี้ก็คงจะอยู่ในข้อตกลงของการทำ น่าจะนะน่าจะความคิดของพึ่งนะคิดว่าน่าจะ ไม่ต้องรีดก็ประมาณนี้ก็โอเคนะสวยเนาะทุกคนนะ <laughs> เข้าข้างเข้าข้างเราก็ต้องเข้าข้างคนของเราเฮ้ยอ่ะนะ ฝนก็จะมาแล้วค่ะฝนรินแล้วนะคะเนี่ยนะตอนนี้คือฝนรินแล้ว ฝนตกมาแล้วจ้าเริ่มรินมาแล้วจ้า ไวๆหัวหน้าไวๆ อ้าว รีดรีดเรียบเรียบไป ฝนลงเม็ด ฝอยๆแล้วฝอยๆแล้วนะหัวหน้านะ รูดแล้วค่ะ รูดแล้ว เรียบแล้วค่ะ เรียบแล้ว โอ้โห ไอ้ยา เจ้าไขลานฟันปีศาจ พร้อมปิดงานแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ นี่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชม และก็เป็นกำลังใจตั้งแต่วันแรกที่เรามาสูบสระนะคะ จนถึงวันนี้ขอบพระคุณมากๆ ขอบพระคุณจากใจจริง ขอบพระคุณจากความรู้สึกของเจ๊ผึ้งเลยนะคะ แล้วก็ <laughs> ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้า รักและคิดถึง FC ของเจ๊ผึ้งทุกคนทุกท่าน ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการรับชมคลิปนะคะ สิ่งไหนที่ผิดตกประการใดก็ต้องขอประทานอภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วย ได้ <laughs> มาแล้ว มา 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 เก็บงานแล้วค่ะ เตรียมแล้ว บายบายแล้ว จะบายบายสระลูกนี้แล้วนะคะ สระแรกก็ถือว่าจบไปได้ด้วยดี นี่ พี่ใหญ่เก็บงานด้านโน้นค่ะ ส่วนน้องส้มเช้งน่าจะต้องเดินไปเตรียมขึ้นทะเลิกคอย ไปคอย คอย คอยก่อนนะ ส้มเช้งนะ เดี๋ยวพี่ใหญ่เก็บงานอีกนิดหน่อย เดี๋ยวพี่ใหญ่ก็จะมาแล้วเนาะ พี่ใหญ่ยังอยู่โน่นอยู่ค่ะ ลูบๆไล่ๆอยู่นู่นเลยค่ะ เดี๋ยวก็มาเรื่อยๆ ฝนก็ลงเม็ดมาแล้วค่ะทุกคนค่ะ เจ๊ผึ้งก็จะบายบาย FC จริงๆแล้วนะ แล้วเจอกันนะ ขอบคุณมาก ขอบคุณที่เข้ามารับชม ขอบคุณจากใจนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ